เพราะหัวหน้างานที่มีคุณภาพ คือภาพสะท้อนองค์กรที่มีประสิทธิภาพ Supervisory Podcast โดยอาจารย์สุนิชาค่ะ
Supervisory Podcast โดยอาจารย์สุนิชา สวัสดีค่ะ EP นี้จะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับศัพท์ใหม่ค่ะ จริงๆมันใช้มาหลายปีแล้วล่ะ แต่ช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้ฮอตมาก คำว่า New Normal ค่ะ New แปลว่าใหม่ค่ะ Normal แปลว่าความปกติ ต่อไปมันก็คือความปกติในรูปแบบใหม่ๆ สมัยก่อนนี้เราจะต้องทำไมคะ ไปทำงาน 8 โมงเลิก 5 โมง แต่ช่วงภาวะวิกฤตนี้จะเริ่มมีบางแผนก เช่นแผนกที่ทำงานแอดมิน แผนกที่ทำงานเอกสาร หรือแผนกที่มันไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องเจอลูกค้าหรือต้องมาผลิตหรือจัดส่งอะไร สามารถทำงานที่บ้านได้ที่เรียกว่า work from home นะคะ ดังนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าหลังจากสถานการณ์นี้ไปจะมีบางตำแหน่งงาน หรือบางอาชีพที่สามารถทำงานที่บ้าน แล้วมีประสิทธิภาพสูงกว่าการทำงานที่บริษัท เพราะไม่ต้องเดินทาง ประหยัดเวลาการเดินทาง และสร้างคุณภาพของงานอย่างสร้างสรรค์ด้วยบรรยากาศที่เขาเลือกและชอบเอง โดยเฉพาะคนที่ introvert คือเป็นคนที่เก็บตัวจะชอบมากกับการทำงานอยู่ที่บ้าน อาจารย์ชอบมากมีความสุขมากกับ1เดือนที่ผ่านมา และสร้างสรรค์ผลงานมากเลยค่ะ ทำ YouTube เพิ่มอีกหลายรายการ และก็อัดพอดแคสต์ได้อีกเยอะเลย อัดวิดีโอเพื่อจะสอนออนไลน์ได้ด้วย สำคัญที่สุดคือมาศึกษาโปรแกรม Zoom เพื่อจะใช้ในการสอนออนไลน์ในช่วงที่ยังไม่สามารถไปเจอหน้ากับคนเรียนได้ เห็นไหมคะ ความปกติใหม่มีโอกาสเกิดขึ้น งั้นหัวข้อแรกค่ะ เราจะต้องสนใจในเรื่องของดิจิทัลหรือเทคโนโลยี วันนี้ค่ะ การเรียนออนไลน์ การประชุมออนไลน์ ได้ถูกซ้อมแล้วนะคะ ถูกได้ทดลองใช้แล้วในจังหวะที่ 2 อาทิตย์หรือ 1 เดือนที่ผ่านมาหลายองค์กร ทุกเช้าต้องเช็คอิน 10 โมงก็ต้องรายงานตัว บ่าย 2 ก็รายงานตัวตอนเย็นก็สรุปงานให้กันฟัง วิธีการสื่อสารใช้ไลน์อย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะข้อมูลมันเยอะมันจะไหลๆๆลงไปหมด และพอคุยกันเยอะๆเข้าไม่รู้ข้อสรุป ดังนั้นอาจจะมี meeting ระหว่างวันค่ะ อาจจะเป็นช่วงบ่าย 2 แล้วเราก็มาดูกันว่าอะไรบ้าง เผลอๆสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องข้อมูลเรื่องแบบฟอร์มต่างๆที่มีการดีไซน์ มันก็ต้องมีอะไรคะ มีส่วนกลางในการที่จะเก็บเพื่อจะได้สื่อสารได้ตรงกัน เรื่องที่2ค่ะ มันเป็นเรื่องของ Data Analytics แปลว่าอะไรคะ การวิเคราะห์ข้อมูล สมัยก่อนเนี่ยการที่เราวิเคราะห์ข้อมูลเราจะเลือกว่าอะไรคะ รายงานประจำเดือนถูกไหม แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ เราต้องอัปเดตกันทุกวันหรือเผลอๆทั้งเช้าและบ่าย ดูสถานการณ์โควิด -19 สิคะ รัฐบาลและคุณหมอเขาต้องออกมาอัปเดตกันทุกวันในช่วงประมาณ 11 โมง เพื่อให้มีข่าวสารช่องทางเดียวกัน และเป็น one message one data ข้อมูลเดียวกันจะทำให้สื่อสารตรงกันและไม่คิดเองเออเอง 3 ค่ะ Creative มันเป็นเรื่องของการคิดสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องเจอสถานการณ์ใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องที่สำคัญจำได้ไหมคะวันที่เขาประกาศวันแรกว่าจะต้องหยุดทำงานที่บ้าน ประกาศวันแรกว่าจะต้องมีแมสหรือหน้ากากถึงจะขึ้นรถไฟฟ้าได้ คุณจัดการกับสถานการณ์อย่างนั้นยังไงคะหรือบริษัทของคุณสั่งบอกว่าทำงาน work from home บังเอิญที่บ้านคุณระบบอินเทอร์เน็ตไม่พร้อม คอมพิวเตอร์ไม่พร้อม คุณจัดการมันยังไง มันคือความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ที่เราสามารถที่จะฝึกฝนและพัฒนามันได้ แต่หากเราไม่เคยฝึกเลย มันก็เป็นความยากเช่นเดียวกัน เพราะการคิดมันต้องใช้กระบวนการฝึก สมองเรานะคะ ถ้าจะเก่งได้มันต้องมีการฝึกและออกกำลังกายเหมือนกล้ามเนื้อของเรา สุดท้ายค่ะเรื่องของการสื่อสาร communication เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสื่อสาร เครื่องมือเครื่องไม้ในการสื่อสาร หรือวิธีการสื่อสาร หากเราสื่อสารกันได้ไม่ดี หากเราสื่อสารกันน้อยไป หรือเราสื่อสารกันโดยที่ไม่ได้มีความชัดเจน ความพลาดก็จะเกิดขึ้นได้ เพราะตอนที่ทำงานด้วยกันเป็นไงคะ วิ่งไปปุ๊บไปตามได้ แต่พอต่างคนต่างทำงานคนละที่แน่นอนค่ะ คนที่ไปทำงานที่บ้านไม่ได้คือใครคะ สต็อก ถูกไหม จัดของ ฝ่ายผลิตที่ต้องมานั่งประกอบที่ลายผลิต และหลายบริษัทอะค่ะที่อาจารย์รู้จักและเป็นที่ปรึกษาอยู่ พอมี1คนติด สิ่งที่ตามมาคืออะไรคะ บริษัทต้องปิด 14 วัน เพื่อที่จะให้ทุกคนไปตรวจและสังเกตอาการของตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่จะป้องกันได้คือก็ต้องเว้นระยะห่างถูกไหมคะ ตามที่รัฐบาลกำหนดไว้ และตามสถานการณ์ที่เราพบเจอ แน่นอนค่ะวันนี้สถานการณ์ดีขึ้น ผู้ป่วยใหม่ลดลง แต่เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าในอนาคตปลายปีหรือปีหน้าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นอีก หากเราฝึกวันนี้สถานการณ์นั้นเราก็เอาอยู่ ถูกไหมคะ โดยสรุปแล้วสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรับมือและสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ หลังจากโควิด -19 แล้ว ที่เขาเรียกว่า New Normal คือความปกติใหม่ หลายคนทำงานที่บ้านเราชิน คิดดูสิคะทำงานที่บ้านแล้วอ่ะ1เดือนผ่านไปจะต้องกลับไปที่ทำงาน มันจะเกิดความหงุดหงิดรำคาญใจแค่ไหนคะ ที่เคยอยู่คนเดียวแล้วจะต้องกลับไปวุ่นวายกันอีก ดังนั้นความปกติใหม่ มันจะต้องมีการบริหารจัดการเนาะ เมื่อกี้มี4เรื่องใช่ไหมคะ อันแรกคือดิจิตอลระบบเทคโนโลยีและ IT อันที่2 Data Analytics เป็นการคิดวิเคราะห์ข้อมูลและการเก็บสถิตินะคะ เป็นปัจจุบันทันด่วน เป็นปัจจุบันที่สามารถดูได้จริงนะคะ ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมาก อันที่3เป็นเรื่องของ Creative ค่ะ การคิดสร้างสรรค์ ฝึกคิดสร้างสรรค์ค่ะ ฝึกคิดที่แตกต่าง ฝึกคิดหาวิธีใหม่ๆ สุดท้ายค่ะ การสื่อสาร Communication เป็นเรื่องที่สำคัญมาก 2D 2C สำหรับบริหารจัดการหลังโควิด -19 เชื่อมั่นว่าคุณเป็นหัวหน้างานที่เอาอยู่ แล้วติดตามกันใน EP ต่อไป ขอบคุณค่ะ